โดนตรงที่กลางใจ คล้ายพายุลูกใหญ่ ตรงมาซัดชายฝั่งโอ้เราเหตุไฉนเกิดพร่ำเพ้อละเมอไปไกล เพียงแค่พบเธอ ฉันได้พบคนงาม กลางสยามสแควร์ ผู้คนที่จอแจ ทำเราแคล้วคลาดกันสวรรค์เธออยู่ไหน อยากจูงมือแล้วเดินกันไป ไปถึงวิมานเจอแล้วดวงใจสะดุดรักเธอเธอสะดุดรักเธอนั่นไง รอยยิ้มพิมพ์ใจ ยามเขินอายหลบตาอยากขอนงคลานสะดุดรักเธอเธอสะดุดรักเพียงไม่นานยามแรกเจอกัน พลันลุ่มหลง เหมือนดอกไม้นานา บานรายล้อมกายา เมื่อตัวฉันได้มา เบอร์โทรของการดาโอ้ใหญ่เหตุไฉน โลกช่างสวยงดงามเกินใคร เพียงแค่มีเบอร์เจอแล้วดวงใจสะดุดรักเธอเธอสะดุดรักเธอนั่นไง รอยยิ้มพิมพ์ใจ ยามเขินอายหลบตาอยากขอนงคลานสะดุดรักเธอเธอสะดุดรักเพียงไม่นานยามแรกเจอกัน พลันลุ่มหลง เธออยู่ไหน อยากจูงมือแล้วเดินกันไป ไปถึงวิมานเจอแล้วดวงใจสะดุดรักเธอเธอสะดุดรักเธ อทำไง รอยยิ้มพิมพ์ใจ ยามเขินอายหลบตา ยามเคลิ้มลงคลานสะดุดรักเธอเธอสะดุดรักเพียงไม่นานยามแรกเจอกัน พลันลุ่มหลง
Pynk 98 FM. You are what you think.
ฤดูกาลจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ใจฉันยังจำได้แค่ในฤดูร้อนก่อน เสียงเพลงบนหาดทราย ได้ยินแล้วมันเตือนใจให้อาลัยอาวรณ์หา ให้คิดถึงวันเก่าที่ผ่านไป แล้วไม่อยากให้วันใหม่ได้ผ่านมา ฉันคิดถึงเธอมากเธอรู้ไหม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเหมือนเวลา
มีเธอกับฉันในเพลงเต้นรำที่เราสนุก ในความวุ่นวายที่ไม่มีความทุกข์มีเพียงแสงไฟที่ส่องให้สองเรา จู่ๆวันนั้นเมื่อความรักเลือนไปตามเวลา จึงว่าของเราเริ่มไม่เข้าท่าโบกมือ bye bye แล้วหาเพลงใหม่ให้เต้นกันต่อไป
แต่ว่าฉันว่าเพลงเก่า อาจไม่เท่ไม่ทันสมัยทุกเพลงใหม่แต่มันซึ้งเพราะมันเป็นเพลงของเราที่มีแต่ท่วงทำนองเปล่าให้เราได้เติมความหมาย แม้เพลงที่ดังและดังและดังอยู่เหนือเวลาแต่รักเรามันหายและหายไปจนเกินจะตามหา มีความคิดถึงอยู่ในเสียงเพลงที่ไม่มีความหมายเหมือนเป็นข้อความที่ไม่กล้าลงท้ายหากมันมากไปน้อยไปไม่รู้ว่าเธอจะลิมิตให้แค่ไหนแล้วถ้าเธอต้องการความสุขอีกสักครั้งเพียงเธอหันมองมา ที่ความหลังจะส่งยิ้มไป เห็นแล้วฉันขอแค่ยิ้มกลับแล้วเต้นกันต่อไปกับฉันในเพลงเพลงเก่า ที่อาจไม่เท่ไม่ทันสมัยเจ้าเพลงใหม่แต่มันซึ้งเพราะมันเป็นเพลงของเราที่มีแต่ท่วงทำนองเปล่าให้เราได้เติมความหมาย แม้เพลงที่ดังและดังและดังอยู่เหนือเวลาแต่รักเรามันหายและหายไปจนเกินจะตามหา หาดทรายทะเลนั้นไม่เคยเปลี่ยนฟ้าไม่เคยเก่ารักที่ยืนยาวไม่ลบไม่เลือนลางจางหายแต่เธอแล้วฉันคือคนอื่นที่ยังฝันไม่ยอมตื่นอย่างนั้นไม่เคยเปลี่ยนไป อยู่อย่างนั้นไม่เคยเปลี่ยนไป โอ้ เอ้ เปลี่ยนแปลงไป
ขณะนี้เป็นเวลา 23นาฬิกา8นาที33วินาที
โอ้โหจัดเต็มอีกแล้วต้องบอกวันที่ได้ไหม
ครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ Pynk 98 FM ครับผม
ครับผม วันนี้เราไม่ได้มาในช่วง Pink Brother
ใช่ครับผมไร่เราคือ Pink Brothers
เราคือ Pink Brother แต่เรามาในช่วง
แต่ว่าวันนี้
Pink Star มา request นั่นเอง
ใช่ครับผม Pink Star มา Request นะฮะวันนี้ครับผมแน่นอนฮะอย่างที่เราโปรโมทกันมาเมื่อวันหลายวันมาก่อนนะโปรโมททุกช่วงนะวันนี้แหละฮะของจริงมาจริงนะครับ
โอ้โห ครับผม ครับ ใช่แล้ว มาแล้วฮะ
Star มา Request ในวันนี้ครับผม
ครับผม
วันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับพิทวอแกส
สวัสดีครับ สวัส
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับเอาละฮะพิษ
สวัสดีครับกล้อง
สวัสดีกล้องด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ฟังอยู่ตอนนี้อยากจะเห็นหน้าพิษนะครับเข้ามาที่ไหนครับมาสู่
เข้ามาที่ www.pink98.fm นะฮะ
ใช่ครับผมในช่วงนี้ครับผมพิษนะฮะก็จะเลือก10เพลงที่พิษชอบครับมาเปิดในช่วงของเราครับมาสู่ก็คือวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเราสบาย
ครับผม อ่า
<laughs> พิษเปิดเพลงเราไม่ต้องทำอะไร
ใช่สำหรับตะกี้ก็จบไปแล้วกับเพลงแรกนะฮะที่เลือกไว้ครับผมชื่อเพลง
ใช่ครับผม
Summer ของ August นั่นเอง
ใช่แล้วก็
ขายของนะ
<laughs> นะฮะแล้วก็สะดุดรักจาก Richman Toy นะครับเอาละ
นะครับ ใช่
ครับผม
ก็